Both of our fighters in the main event here, weighed in at 76 kilograms.
ครับ เด็ดมวยเดือด
And we
ครับคู่ส่งท้ายเดือนมกราคมครับ
have here waiting for battle in the blue corner. This fighter is 33 years of age, stands 188 centimeters tall, with a fight record of 45 fights, 30 wins.
นี่คือนักสู้จาก แดนน้ำหอมครับ 188 เซนติเมตร ชนะมา
Représentant les Beautés de la France.
30 ไฟครับ
Give it up for Johan van der Heer.
จากเวน่ามวยไทยครับโยฮันฟานเดอเฮลครับ แหมเฮลนี่เป็น HEL ครับถ้า มี L อีกตัว
And his opponent here fighting out of the red corner, 25 years of age, from Ubon Ratchathani, Pratet Thai.
นี่เป็นนรกเลยครับ
183 centimeters tall with a record of 63 fights, 50 wins and 2 draws.
นักชก มากประสบการณ์ครับจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
Please give it up for Rungrawee Sitsongpeenong from Thailand.
รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง
183 กับ 188 ครับลุงราวีก็สูงครับแต่ฟานเดเฮลสูงกว่า 5 เซนติเมตรครับ 76 กิโลกรัมครับ จับตาดูดีๆเลยครับ ลำหนักทั้งคู่ครับ โอ้เดินเข้าใส่แล้วลุงราวีเอา
โอ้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 รีบไปไหนครับรีบไปไหนครับใจเย็นๆครับ
โอ้โยฮันบอกขอตั้งตัวแป๊บครับ
แม่ลุงราวีบอกเวลามันมีน้อยครับใส่ก่อนแล้วครับ
จะกลับบ้านหรือไงครับลุงราวีครับจะกลับอุบลเหรอครับ โอ้ง้างสับโอ้ย
แม่ยังยืนพิงเชือกหลบหมัดนะครับโยฮันฟานเดอร์เฮล อ้าวแข่งซ้ายมาครับดีมาดีโอ
โอ้
ย้
ย เจอซ้ายของลุงราวีเข้าไปเต็มๆครับ หวดล่างซ้ายบนโอ้
ให้ โอ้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 ยังไงครับตอนนี้ได้แต่หลบได้แต่หลีกครับ
โยฮันบอกขอเวลาตั้งตัวซะหน่อยได้ไหมครับโอ้ยสับล่างอีก ลำตัว อัพนอกโอ้ มาทุกขนานครับ โอ้ยซ้ายขวาตัดลำตัว
แหมลุงราวีแกก็เร่งจริงๆครับ แกก็อาศัยเชือกไปเรื่อยๆครับโยฮันฟานเดอร์เฮลครับ
อุ้ยแต่ต้องระวังหมัดของโยฮันเหมือนกันนะครับ
โอ้แต่ดูว่าหายใจแรงจริงๆครับโยฮันฟานเดอร์เฮลครับ จิ้มซ้ายลำตัวอีกโอ้โหแกก็ ใช้พื้นที่เวทีคุ้มจริงๆครับนี่ขนาดยังไม่ถึงครึ่งยกครับ ไปรอบเลยครับสี่มุมสี่ทิศครับ หวดอีกแล้ว
อุ้ย เล็งแล้วครับโยฮันโอ้โหจะเจอซ้ายบนเอาซ้ายขวาอีก โยฮันอย่าค้ำมั่งครับขอสักทีครับ หลบทันครับลุงราวี
หันไปครับพับนอกเดินเข้าไปอีกแล้ว ดูครับเสร็จไปครับมุมนี้เสร็จไปจะอยู่ไหมโอ้โหโดดฤาษีบทยา กอดไปก่อนครับกอดไปก่อน
โยฮันบอก แป๊บครับแป๊บครับ โอ้ตกอกตกใจเลยว่ะครับไม่เคยเจอขนาดนี้ครับโยฮัน
โอ้โหตอนนี้ก็หลายคนก็ลุ้นครับว่ามันจะผ่านยกแรกหรือเปล่าครับเพราะว่า <laughs> สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าพร้อมจะร่วงแล้วครับโยฮันฟานเดเฮลครับ จิ้มลำตัวอีกแล้วโอ้โหหายใจแรงหายใจแรง
โอ้จุก ครับ โดนลำตัวเมื่อสักครู่จุกแน่ครับมีอาการ
เนี่ยครับอยู่หน้าบ้านครับยังไงครับจะส่งหน้าบ้านเลยไหมฟัน้ศอก
โอ ย แตกหรือเปล่าครับจมูก
โอ้โห โอ
โอ้ย้ ผิดรูปไปแล้วครับจมูกโยฮันเจอศอกของลุงราวีเข้าไปครับ โอ้ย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 โอ้ต้องให้แพทย์ดูหรือเปล่าครับ โอ้โห
โห หักหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ครับแพทย์บอกหักครับ โอ้ศอกนี่อันตรายจริงๆครับลุงราวี
โอ้แกฟันแบบ จังๆคือเหมือนเตะลูกโทษเลยครับแต่ว่ามันเป็นการฟันศอกครับ
อยู่ข้างล่างนอกเวทีนี่แกก็จะดูงงมึนๆหน่อยครับรุ่งราวีครับโอ้แต่บนเวทีนี่ดูจริงครับ เบี้ยวเลยครับ โอ้น่า จะมีปัญหาโอ้ย
โอ้อย่ามายุ่งกับผมหมอ <laughs> แค่ดูเฉยอย่ามาจับครับไปดูภาพช้าเลยครับ
ศอกเนี่ยครับ นี่ครับ
มันจงฟันเลยครับพังงะหนีเลยครับโยฮันฟานเดเฮลครับบนอุบเลย
โอ้ยเสียค่าศัลยกรรมอีกครับโยฮันบอกครับ โอ้ย โอ้ส่งคุณผู้ชมเข้านอนแบบนี้ครับ
โอ้ บนอุบเลย
โอ้ยพระเจ้าองค์ไหนก็ช่วยไม่ได้แล้วครับแบบนี้ครับ จบครับ โอ้โห
We have our winner
สะบด เลยครับโยฮัน
by way of TKO in round number 1 from the red corner.
แล้วก็เป็นรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องครับหนุ่มอุบลครับวันนี้ครับ ซัดด้วยศอกครับปิดเกมอย่างสวยงามครับ